ใช่ มันต้องก่อนหนึ่งด้วย
อ้าวเหรอ
เอาใหม่ดิ
เวท อะไรนะ
อะไรนะ
เวทนา
Gentleman
เวท
โอ้ยนี่เลย
เดี๋ยวอีกได้หนึ่งลองขอตัวนี้ทีนี้เวทนัดดิ
เวท
เวทนามเวทนัดเวท
เฮ้ย
ตั้ม
ตรงข้ามนะ
อะไร
เออชื่อตรงข้ามเวนนัทเวทตั้มใช่ไหม
เออ
เวทนัท
เวทตั้ม
เวทนัท
เวทตั้ม
เวทนัท
เวทตั้ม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 
อะไรอะไร
มัด
ตัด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 
นั่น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 
นัดอย่างเดียวเลยเหรอ เราไม่เอาคำว่าเวทเลยเหรอ
ล่ามนี่ข้างหลังไม่มีไง
โอเค
อ๋อนั่น
นัดตั้ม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 มัดตัฟักใช่เนี่ยตรงเนี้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 ยเชื่อหันเจอแล้ว
นั่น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 
มัดตัฟักแต่ gentleman
อ้าวแล้วไอ้ตรงตรึไปไหนอะตรงที่รัว
ลอง
เปิดไหมเปิดไหมเปิดไหม
ฟัง เพราะตรงนี้ผมเข้าไม่ทันตลอด
ใช่เหมือนเขา
จะไปทันอีกทีก็ mother fuck เอ้ย mother father เลย
อ๋อเธอเต้นจนฉันเต้นได้
เออเต้นไป
จะมาเป็นผู้หญิงคนนั้นอะ มายืนตรงกลาง มายืนคุมข้างหลังเป็นเจ๊คุมหลัง
อาลากาลาเวหากินเฮหานิกันอาลากาลาเวหากินเฮหานิกันอาลากาลาอาลีกาลิฮามันกาลีเฮอาลากาลาวีไลวีวีวีไลพาร์ตี้เฮอิจานามาเรียอิจารามือโลมัสนิลิจามันมาเรียยังกิเพกิตอนที่มอใจงี้มาเรีย
โยกาหึงโกพึนนันคาโกพึนเกนาน
เดมาเรีย
Damn girl you're so freaking sexy
รอหันมารอจ้ะ
รอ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 
ตรงนี้เดี๋ยวเอาไว้
เออ
เดี๋ยวมีใส่ค่าย
อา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 
Motherfucker
gentleman
อย่าลืมมา father นะคะลูกตั้มนะคะ
I'm a motherfucker gentleman.
I'm a motherfucker gentleman. Gonna make it red, gonna make it red. You know who I am. Wet not. Gonna make it red, gonna make it red. You know who I am.
เวทตั้มเวทนัท
Wet
ตั้ม
Wet not.
เวทตั้ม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 
มา
motherfucker
เข้าแล้ว
ไม่ได้เข้าก่อน
เฮ้ยมันต้องวิ่งวิ่งนิดเดียวแล้วก็กลับมาอยู่ที่เดิมแล้ว
เตรียมไว้ถ้าคุณเหยียบไวมันจะมีเวลาให้
ใช่ฉันเข้าถูกแล้ว
จะมันมากตรงเนี้ย
น่าจะเป็นอันนี้
เข้าเลย
Gonna make it wet ปุ๊บเหยียบเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ
เนี่ยมันจะแบบว่าคุณเหยียบเสร็จปุ๊บ ผมจะบอกเวทตั้มเลย
มานี่เลย
You know who I am. Wet not gonna make you
Wait gonna make you wait.
You know who I am.
Wait
ตามเวทนัท
Wait ตาม Wait not wait นะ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 
Motherfucker
Motherfucking gentleman.
อันเนี้ยมันต้องยังไงนะ
ใช่
เอาใหม่อีกที
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่กอดิกอกอกอ
ผมลงทันแต่
เธอนับนะเดี๋ยวฉันกอฉันลองเลยระวังไกล
แบบเมื่อกี้
ระวังไกลระวังไกล
มันจะมีเวลาเล่น
Play อยู่ทำไมมันติ๊กต๊อกติ๊ก
อย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องนะ
I'm a motherfucker gentleman.
You did gonna make you wait. You know who I am. Wait not stop.
Make you wait.
Gonna make you
wait.
You know who I am. Wait not wait not
Wait not
wait stop
Wait not
stop wait stop wait stop wait stop wait
Motherfucker.
ยังถูกแล้ว
เอ้าแล้วจะมายัง
ถูกแล้วที่จะยังทำไมล่ะ ถูกแล้วถูกแล้ว
เออ ไม่เอา I'm ก่อนได้ไหมเอา mother father เข้าเลยได้ไหม
Gonna make you wait. You know who I am.
Gonna make you wait.
Wait not gonna make you wait. Gonna make you wait. You know who I am. Wait thumb Wait thumb
Wait not
Wait thumb
Motherfucker gentleman.
ปั๊มปั๊มตระเตระอีกทีนะคะ
อีกทีนะ
ไอ้ตรงเนี้ยผมทันอยู่แต่ไอ้ I'm ก่อน master ไม่ทัน
เอาไอมาไม่ทันเหรอ
Gonna this way.
ทัน
เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยทันแต่ไอ้ตรงเนี้ยไม่ทัน ไม่รู้มันตอนไหน
Damn girl, you so sexy, sexy.
ตรงนี้ทัน
Damn girl, you so sexy, sexy. Damn girl, you so
มีด้วยเหรอ
มี
sexy. Damn, damn girl.
Mother Father gentleman
ต้องมี
ไอมา
You wait gonna make you wait มาแล้ว
ไอมา ด้วยอ่ะ
You don't know who I am.
I'm a mother father gentleman เข้าเร็วหน่อย
Wait
Gonna make you wait. Gonna make you wait. You know who I am. Wait ตาม wait นะ
เวทตาม
Wait not
เวทตาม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 
Mother
Mother father gentleman.
ไม่เป็นไรไม่ต้องเอาไม่ต้องเอา I'm อ่ะออก
ใช่เอา I'm ออก
เอา mother father gentleman
Motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman. Yeah. I love you, baby.
เย้
I love you, baby.
อย่าเสียงต้นนะยะ
ไว้เลยอะไรเนี่ย
จะจบอยู่แล้ว Mother Father gentleman
ขออีกรอบ
เนี่ยเวลามันเหลือเล่นกับคนดู
คำสุดท้ายนะคะ พออย่างนี้เสร็จค่ะ แล้วก็นี้แล้วคำสุดท้ายที่ Mother Father gentleman ขอเสียงโทนหล่ออย่ามา Mother Father gentleman เดี๋ยวมาเตะ
Mother father gentleman.
Motherfucker gentleman.
ขอหล่อ
เออ
อ่ะเดี๋ยวขึ้นให้ใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
มาเบอร์
มา
รอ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 
นิ่งๆก่อน
ผมหล่อเก๋าอ่ะ
เออ
แต่หล่อจริงๆนะไม่ได้หล่อเล่นนะไม่ได้ act ไม่ act หล่อนะคะ
นั่นแหละ
โซ
อา
เซ็กซี่
ลกามันลาเว่หากินเฮยหาหนึ่งก้อนอาลกามันลาเว่มึงกินเฮยหาหนึ่งก้อนอาลกามันลาอาลิกาลิกามันกาลิเฮอาลกามันลา We like we like party เฮอิจานามาเรียอิซาลามือโลมัสมือลือจามันมาเรียยกิเพกิตอนที่มาจะนี้มาเรียนอกาดึงโกพื้นมันหาโก
ยก
เกนานเดมาเรีย
That girl หมุน sexy sexy
เตรียมรอเลย
เตรียมเตรียม
slow ตั้งแต่เซ็กซี่อ่ะ
เอออ่ะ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 เงียบเงียบเงียบ
Motherfucker gentleman.
หล่อจริงหล่อจริง
I'm a motherfucker gentleman. I'm a motherfucker gentleman. Gonna make you wet, gonna make you wet. You know who I am. Wet not. Gonna make you wet, gonna make you wet. You don't know who I am. Wet down, wet not, wet down, wet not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 . Motherfucker gentleman.
พูดด้วย
I'm a motherfucker gentleman.
รอ
I'm a
เสียงใหญ่เข้าไว้
I'm a
เสียงใหญ่
I'm a motherfucker gentleman. Woo, I love you, baby. Hey, hey. Motherfucker gentleman.
ลาลาลา
Motherfucker gentleman. Hey.
ระวังนะให้ระวังตั้มนะ
ก็แค่นี้ไอ้ตั้มฮะ
You know who I am นะ
แล้วก็ลืมฉันอุตส่าห์
Gonna make you wait
แฟนคลับอุตส่าห์ยืนถือเนื้ออยู่
แล้วแฟนคลับทำเนื้อห้อยหัวด้วยนะ
แฟนคลับกับหัวเนื้อ
เอาไงโอเคอ่ะพอ เดี๋ยวเรา
ค่ะ
วนแล้วกันเนาะสักอย่างละรอบแล้วพอ
มี